ต่อไปค่ะพี่ไปมาเริ่มจากเลออนเลออนคิดว่ามีอะไร
หนังสือ
มีไหม
ต้องมี
ทำไมอ่ะแกชอบอ่านหนังสือเหรอ
ไม่ผมพกเล่มหนึ่งบ่อย
อ๋อ
แบบนี้
อุ๊ยอุ๊ยมันคืออะไรมันคืออะไร
มันเป็น The Book of Question นะครับ มันก็จะแบบ
อ่าก็คือมีคำถามมากมายเหรอ
ใช่
ไพลินชอบกินอะไร
ไม่ไม่มันเป็นมันต้องเลือกเลขอะไรอย่างเงี้ยพี่
เอ้า อ๋อโอเค
ใช่
อ่ะงั้นเราลองไหม อ่ะเลออนเอาเลขอะไร
อ่าทุกคนเปิดอ่า หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่งอ๋อคือเป็นหน้าเหรอ
ใช่เลขหน้า
อ๋อเลออนเคยเล่นเหรอ
ไปเคยเปิดให้ดู
อ๋อ จินเกินละเยนิว พิรุธชอบไปเล่นด้วยกันสองคน
จริง
ไม่เลิศละ
ยากเกินเอาเลขอื่นได้ปะ
ทำไมอ่ะไปไม่ออก
ไหนอะไรเขาถามว่าอะไร
ไม่มันแบบ
เขาบอกว่าถ้าถูกถ้าถ้ามีคนมาบอกว่าจะตายวันไหนแล้ว
มัน
อุ้ย
ไม่สามารถเลี่ยงวันนั้นได้อะ
เออ
มัน dark เกิน
เออมันเครียดเกินปะ
โอเคได้เลยเออเครียดเกินไป
You could do nothing to alter your fate.
จิตวิทยาเกินอะ
อ๋ออ๋ออ๋อไม่ไม่ไม่
ยังไงยังไง
ถ้ามีคนยื่นซองให้แล้วข้างในเป็นวันที่
อ่า ที่ตุย
ที่แบบจะตายอ่ะ
เออ
จะเปิดดูไหม
อ้าวเราจะรู้ได้ไงอ่ะ
แบบถามอันนี้คือคำถามคือหนังสือนี้มีแต่คำถามที่แบบว่าเอาไว้ถามตัวเอง
อ๋อ อุ๊ย อุ๊ยมันก็ตื่นเต้นนะ
อืมไม่ผมว่าแบบบางทีเหมือนแบบมันก็มีคำถามที่แบบใกล้เคียงกับชีวิตพื้นฐานอะไรเงี้ยแล้วแบบบางอย่างเรา
อ๋อ
มันไม่ได้คิดถึงมันขึ้นมาอะไร